รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
ลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เรื่องธุรกิจรายย่อย ธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
อ่า นะเอาละกี่ไม้นะเอากี่ไม้ สองไม้ได้เลยสองไม้เอานี้ดีกว่านี่อันนี้อันนั้นอันนี้มันร้อนเดี๋ยวปากจะพองเอาเย็นๆไป นี่สองไม้ให้มาร้อยหนึ่งไม่ต้องทอนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อใหม่เอาไปเลย เอากี่ไม้อ่า ร้อยหนึ่งอ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกเก้าไม้ อ่าอ่ากี่ไม้ครับ
ห้าร้อย
โอ้โห ห้าร้อยไม้เลยเหรอครับ
ห้าร้อยบาท
อุ้ยโชคดีจังเลยวันนี้มีคนเหมาตั้งห้าร้อยบาท
ไม่เหมาจ่ายรวมค่าปรับเนี่ยห้าร้อยบาท
ผมจะจ่ายค่าปรับเรื่องอะไร
อย่าหนี อย่าหนีเด็ดขาด
เออ
ผมขอจับคุณเพราะผมเป็นเทศกิจจับคุณในข้อหาจอดรถขายของกีดขวางทางเท้า
นี่คุณเทศกิจคุณจะจับผมได้ยังไง
ก็คุณจอดรถขายของอ่ะ
ผมจอดขายไหนล่ะเนี่ยผมเข็นขายอยู่เนี่ยครับ เนี่ยผมเข็นขายอยู่
ถ้าคุณเข็นขายอย่างนี้ผมไม่ปรับครับแต่ข้อแม้ว่าคุณต้องเข็นแบบนี้ตลอด คุณจอดเมื่อไหร่ผมปรับห้าร้อยทันที
อ๋อนี่ถ้า
และที่สำคัญ
อะไรครับ
เขาแจ้งมาว่าคุณเนี่ยเอาเปรียบผู้บริโภค
เอาเปรียบยังไง
เมื่อกี้เนี่ยไม้หนึ่งร้อยหนึ่งมือบาท ขายอะไรเนี่ย
ขายไส้กรอก
ไส้กรอกอะไร
ไส้กรอกหมู
หมูหรือหมา
หมู
หมาในตลาดเนี่ยหายไปเจ็ดแปดตัวแล้วผมสงสัย
โอ้โจที่หายไปเพราะว่าเทศบาลเขาจับไปครับไม่เกี่ยวกับผมเลย
แล้วขายก็แพง
แพงตรงไหน
ของก็ไม่แท้
นี่ขอโทษนะครับที่อื่นนะนะโอ้โหอะไรมีแป้งและหมูหน่อยเดียวเอง
แล้วของคุณล่ะ
ของผมไม่ผสม
ไม่ผสมแป้ง
ไม่ผสมหมูเลยครับ แหม
อย่าหยุดนะ
ครับผม
ถ้าหยุดขายแล้วก็ปรับทันที
เอาสักหน่อยไหมครับซื้อหน่อยไหมครับ
ขายไงอ่ะ
ไม้ละยี่สิบ
ไม้ละยี่สิบ
ครับ
ไม้เล็ก
ไม้เล็กก็ยี่สิบ
ไม้ใหญ่
ยี่สิบ
เฮ้ยทำไมราคาเท่ากัน
ของเท่ากันครับแต่มันต่างกันที่ไม้เนี่ยครับ
แค่นั้นน่ะ
ครับ
เพิ่มตั้งยี่สิบ
ครับผม
เอาหยุดจับนะ
โอ้โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
หยุดจับนะ
โอ้อย่าจับผมเล
อย่าจับผมไม่จับหรอกถ้าคุณไม่จอดผมไม่จับ
ย
นั่นไงไม่ไหวแล้วไง
แหมมันก็ต้องมีเหนื่อยกันบ้างสิครับคุณเทศกิจ
อ้าว แล้วถ้ารู้ว่าเหนื่อยแล้วคุณจะออกมาขายของทำไม
โอ้คุณเทศกิจครับ
เอาอีกแล้ว ตีหน้าเศร้าอีกแล้ว
จะไม่ให้ผมออกมาขายได้ยังไงล่ะ
ทำไม
ผมเหนื่อยแค่ไหนผมก็ต้องมาขาย ว่าแม่ผมมาป่วย
นี่โกหกหรือเปล่าเที่ยที่แล้วมายังบอกว่าเป็นลูกกำพร้าอยู่เลย โกหก
ผมไม่ได้โกหกครับ
อย่าหยุดหยุดจับนะ
เออตอนแรกอะผมคิดว่าผมเป็นลูกกำพร้า
เออ
สืบไปสืบมาแม่ผมยังไม่ตายครับพอมาเจอแม่ปุ๊บแม่ผมก็ป่วยหนักอีกครับ
ฮะ โธ่ก็แค่แม่ป่วยใครก็ป่วยกันได้
ป่วยกันทั้งบ้านเลยครับ
ทั้งบ้านยังไงอ่ะ
คือแม่ผมเป็นต้อ
ฮะ
พ่อไม่สบาย
เออ
ยายเป็นกระสือ
โอ้โห
ตาเป็นปอบน้องเป็นไอรอนแมนโอ้โห
นี่นี่ทีแรกจะเชื่อแล้วนะกูมาสะดุดใจอีตรงน้องเป็นไอรอนแมนเนี่ย
คือน้องผมบ้าครับมันคิดว่าตัวเองเป็นไอรอนแมนคิดดูน้องสามไหมครับมันเป็นบ้า
เหรอแล้วตัวคุณล่ะเป็นอะไร
วันวันผมก็เป็นสไปเดอร์แมน
เอาละเอาละเอางี้หยุดได้หยุดได้ผมจะยกโทษให้ครั้งหนึ่งตกลงไหม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
แต่ว่าต้องรับปากผมนะ
รับปากอะไรครับ
ห้ามจอด
ถ้าจอด
ปรับทันทีห้าร้อย
ผมก็ต้องเข็นขาอย่างนี้
เข้าใจไหม อ่าเพราะว่าผมต้องทำตามกฎบ้านเมืองครับ
ขอบคุณมากครับ
ต้องเข้าใจนะเห็นใจกันซึ่งกันและกัน
ครับ ขอบคุณ
หน้าที่คือหน้าที่
ครับผม
อย่าหยุดนะหยุดผมจับนะ
ผมต้องเข็นอย่างเงี้ย
อาจารย์วางนี่วางนี่
อายาโอ้โห ราศีสุขสว่างสดใสตั้งแต่เดิมมาเลย
<laughs> ขอบคุณครับ
แม่ลือเนี่ยต้องเป็นใหญ่เป็นโตมีคนนับหน้าถือตา
ครับ
หรือจะต้องเป็นผู้บริหารจักกลางนะ
ใช่ฉันเนี่ยจัดการ
จักกลางใครอะ
จัดการมึงนี่แหละ ห้ามตั้งโต๊ะขายของ
อ่าฮะ
ถ้าตั้งโต๊ะแบบนี้ปรับห้าร้อย
ห้าร้อยเลยเหรอ
อ่ะ
อาจารย์ว่าถืออย่างนี้
ถ้าถืออย่างนี้ถือว่าไม่ได้ตั้ง
อะไร
อย่างนี้ไม่เสียตังค์ถือไว้นะอย่าให้เห็นว่าวางนะ
เออ เออ ว่าไม่วันรู้แล้ว
เอาเฮ้ย
ฮะ
จอดทำไมอ่ะ
จอดไหนแล้วเนี่ยก็เข็นอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อย่าจอดนะ
เข็นอยู่
จอดห้าร้อยนะ
ครับ
เออนี่เอารูปมารวยให้กัน
ขอบคุณครับ
อ้าววางทำไมอ่ะ
ถือนี่ไง เออว่าไม่วางอยู่แล้วว่าต้องถือว่าไม่ยอมเสียกับปั๊บ
ถ้า มือไม้สั่นเลยนะ ถ้าวางเมื่อไหร่ที่ห้าร้อยทันทีละ
ว่าถืออยู่แล้ว
นี่ถามจริงมีเงินเสียค่าปรับทุกวันเหรอถ้ากล้าถือแบบนี้
เออว่าไม่ยอมเสียครับปั๊บ
วางลงเถอะ
เออเอา
จะได้เสียห้าร้อย
เออ เรื่องอะไรจะเสียว่าไม่ยอมเสียหรอก
เอาเฮ้ยหยุดทำไมอ่ะ
อะ หยุดไหนแล้วก็เข็นอยู่นี่ไง
อย่าจอดนะ
ไม่จอดครับ
ถ้าจอดเสียห้าร้อยนะ
ครับ
สงสารนะเนี่ยเอาวางอีกแล้ว เอาสั่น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 ยอมเสียเธอห้าร้อย
โอ้ยว่าไม่ยอมเสีย
เอาจอดทำไมอ่ะ
จอดไหนแล้วก็เข็นอยู่นี่ไง
เอาเฮ้ย
เข็นอยู่เข็นอยู่
โอ้อย่าจอดนะอย่าจอดนะอ่าวางอีกแล้ว แต่เอ้ยก็เสียไปห้าร้อยก็แค่นั้นเอง
ไหนว่าไม่ยอมเสีย
อ้าวสั่นสั่นสั่น
เอาอีกแล้ว
อย่าวางนะเฮ้ยอย่าหยุดนะ
ตรวจแต่เช้า
ไม่หยุดครับ
จับกันได้ทุกวี่ทุกวันโอ้ยคุณอำนวย
อย่าวางด้วย
โอ้โหเถนตรงเกินไปหรือเปล่า
ผมทำงานครับ
ปล่อยปล่อยบ้างเถอะคุณ
ใช่ ปล่อยซะบ้าง
อืม
แม่เหรอ
ไหนแม่เมียผม
จะบ้าเหรอคุณ
เมียเมียที่รักจ๋า
จ้า
เอาเฮ้ย
เอ้ย
วางทำไมอ่ะ
นี่นี่นี่ปล่อยเขาบ้างเถอะปล่อยเขาบ้างเถอะ
เออคุณต้องเข้าใจนะครับผมทำตามหน้าที่เขาเอาของมาวางบนทางเท้าได้เกะกะ
เกะกะคุณ
ครับ
อ้าวคุณก็เดินอ้อมมาซะหน่อยนะเออช่วยเหลือกัน
คุณอย่าไปพูดเข้าข้างเขาอย่างนั้นเลยครับเดี๋ยวคนทำผิดก็ได้ใจครับ
โอ้แม่แม่ดูนี่
ไอ้ไอ้ จางจาง
อืม
นี่โอ้โหไปยืนถือสั่นอยู่ทำไมมายืนในร้านมาในมาใน
มาเร็ว
โอ้ใจ
เอา
มาในร้านมาในร้าน
เหลือกกันนะ
ถ้าวางถ้าวางในร้านผมก็ไม่ปรับหรอกครับ
นี่นี่นี่ ไม่ปรับนะ
ครับ
ได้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 
ไปเข็นไปอย่าหยุด
เอาจะจะวางทำไมให้มายืนสั่นในร้าน วางเยอะวางวางเหรอ
เอ อ
นี่
นี่
ใจร้ายอ่ะ
ขออย่าจับเขาเลยเนี่ยเขาแม่นขนาดนั้นดูฉัน
ไม่
แม่นเมิ่นอะไรกัน
เอาช่วยเขาดูหน่อยดิอาจารย์ต๋องนี่เขาสุดยอด
นี่
อ่า
อ่า
ลายมืออย่างฉันเนี่ยต่อไปฉันจะรวยใช่ไหม
ใช่แล้วอ่ะ
นั่นไงเห็นไหม ผัวฉันน่ะรักเดียวใจเดียวใช่ปะ
ใช่
น่า เขาไม่คิดมีคนอื่นใช่ไหม
ใช่
อุ้ยดูแม่นที่สุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูแม่นยังไงเจ๊ถามเองไงมันตอบอย่างเดียวใช่ใช่ใช่ บ้าหรือเปล่านี่อาต๋องถ้าลื้อไทยอัวแม่นๆแล้วก็เดี๋ยวอัวจะ
อ้าว
ยกเลิกไม่จับเลยไม่ปรับด้วย
จริงอ่ะ
โชว์ฝีมือไปเลย
เลือกผูกแล้วอ่ะ
เฮ้ยนั่งทำไมต๋อง
นั่งไหนนะไม่ได้นั่ง
เออเอออ้าว
อ่าอ่าอ่า
เลือกเกิดวันอังคารใช่ไหมนะ
รู้ได้ไงฉันเกิดวันพุธ
ไม่เรื่องเมษายน
เฮ้ยมิถุนา
เลือกไปฉลูแล้ว
ใครบอกกูไปชวด
เลือกเนี่ยต้องอายุยืนนะ
ใครอายุยืน
เลือกอายุยืน
ไม่จริงพรุ่งนี้กูก็ตายแล้ว
แล้วลือจะไม่ยอมไปไหนด้วยลือต้องยืนอยู่ที่นี่
ใครบอก
ลือ
กูกำลังจะไปนู่น
จ้าเออดีดีอย่างนี้ดีแล้วมันจะได้ไปสักที
อย่าไป
ดูงี้ดูงี้ เออจับไปทั่วโธ่
โอ้โห นี่อะไรเนี่ยของใครเนี่ย
ใจเย็นนะคะพี่อำนวยค่ะ
ไปยังไง
วิวิภาขอโทษค่ะ พอดีวิภากำลังจัดร้านอยู่แล้วลูกค้าก็เต็มร้านวิภาเลยค่ะ
ลูกค้าเต็มร้านจริงเหรอ
จริงค่ะนี่ไง
อ้าวไอ้พวกนี้เอาหัวไปมุดกระโปรงโรคจิตกันหรือเปล่าวะ เฮ้ยออกมาได้เลย ออกมาเลย ออกมาให้หมดเลยข้าวของวางเกลื่อนถนนไปหมดมาอุดหนุนทำไม อุดหนุนคนแอะ
โอ้น้ำมันบักแตงโม มีปัญหาอะไรกับผมเปล่าครับ
เอ้ยอย่ามาพูดอย่างนี้นะเว้ย แกเนี่ยมาสนับสนุนร้านที่ทำผิดกฎทำไมวะเขาเอาของมาเกะกะหน้าร้านเนี่ยแล้วแกก็ยังมาอุดหนุนกันอีก
ผมมากันเท่านี้ผมไม่ได้มา เกะกะร้านเลยผมมาช่วยเจ๊เขาตั้งร้าน
แล้ว
ใช่ผมมาซื้อของ
แล้วทำไมซื้อกระโปรงเป็นตุ๊ดกันนะ
ใช่ ตัวนี้มันใส่
อันไหน
สวยไหมใช่
ให้แฟนเขามั้ง
ซื้อให้แฟน
เออ
โอ้โหดูการแต่งตัว
เออ
ล้อเรียนแบบวงฮันแนวอันแน่ นี่คงจะเป็นพวกเขาไม่ได้หรอกเฉพาะนี่นะสูงกว่าหมาโกลเด้นหน่อย
ปากคอร้อนร้ายไม่ว่าเด็กๆมัน
เออ
นี่ซื้อมากินเองแล้วเอาไปฝากพ่อแม่ด้วย
เดี๋ยวก่อนนะนี่ไม่ใช่ไอติมนะมายืนเลียอยู่เนี่ย ไส้กรอกนะเธอ
เดี๋ยวละลายเดี๋ยวละลาย
ทำไม
จะบ้าเหรอ
ฉันว่าแกเหมือนหมาทำไมมีปัญหาอะไร
ถึงหนูจะตัวกระเปียกเหมือนหมา
แหมใช้หนูหนูผี
แต่หนูก็เตะปากลงถึงแล้วกัน
เฮ้ย
รูปร่างอย่างเองเนี่ยเตะปากข้าถึงเหรอ อ่ะไหนลองเตะดิ
โอ้โหนี่ อ่ะลองนั่งดูสิ
อ่ะ
นั่งแล้วเตะ
เฮ้ย
โอเค
ลองดูจะได้เตะได้ เกือบแล้วไหมล่ะ
นี่นั่งอย่างนี้มึงก็เตะถึงสิ
เออ
อย่ามีเรื่องกับผมเลยลุงเก็บแรงไว้เป็นเบาหวานเถอะ
ได้
เอะอะเสียงดังเดี๋ยวเบาหวานขึ้นนะ
มึงอย่าปากดีเลยอีกหน่อยมึงอายุเท่ากูมึงก็ต้องไป
เฮ้ยอย่าไปโยนให้เขาสิ
ท่าทางมึงเก่งไม่ต้องพูดมากอ๋อกูเรียกออกมาคนเดียวมึงออกมาหลายคนนี่มึงจะมาลุมกูเหรอ
อ่า
แล้วทำไม
ขอเวลาโทรหาเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนกูมาเคลียร์มึง
อุ้ย
เดี๋ยวโทรตามเพื่อนก่อน
เขาโทรหาเพื่อนโทรตามเพื่อนแล้ว
เพื่อนที่ไหน
อะไรนะ
เพื่อนอยู่ที่ไหน
เพื่อนกูอยู่จังหวัดเลย
กว่าจะมาถึงก็คุยกับรากมะม่วงไปแล้วแหละ
โอ้ โหปากดีทุกคนเลยนี่ซื้อซื้อแล้วก็รีบกลับไป
เท่าไหร่เจ๊เจ๊คิดตังค์
อุ๊ย พี่อำนวยใจเย็นนะคะนี่ก็ลูกค้าของวิภาเองอะ
ชอบสิลูกค้าลูกค้าเห็นมันหนุ่มๆมันสิรู้ไหมว่าพี่หึงอ่ะ
ก็ลูก
เฮ้ยใจเย็นนะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะพี่อำนวยนี่แค่ลูกค้าค่ะพี่อำนวยค่ะใจเย็นๆนะคะ อ๋อคุณลูกค้าคะได้กันแล้วคนละตัวแล้วใช่ไหมคะอ้าวพ่อหนุ่มสุดหล่ออีกไม่ได้เหรอคะ
ไม่ถูกใจสักตัวเลยเหรอ
ถูกใจตัวไหน
ถูกใจตัวหนึ่ง
ตัวไหนอ่ะ
ตัวไหนคะ
ตัวนี้
ฮะ
อุ้ย
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวสีมันสวยป่ะ
อืม
สีสวยสีสวย
เจ๊เขาถูกใจตัวเนี้ยถอดให้เขาไปสิ
อ่ะเจ๊
เฮ้ย นี่มึงขายกางเกงแล้วมึงขายเนี่ย
กางเกงค่ะ
มาถอดบ้าบออะไรกันตรงนี้เนี่ยเฮ้ยไปมึงไปเข้าไปข้างในเลยไปไปไปให้หมดเลย
อ่ะก็ลูก
อะไรเธอที่รักจ๋า
เก็บแรงเป็นเบาหวานนะลุงเอ้ย
ไล่พวกหนุ่มๆมันมาเลือกชุดผู้หญิงทำไมกันวะฮะ
ซื้อไปฝากเมียเขามั้ง
อ๋อโอ้ยเมียเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
มึงซื้อไปฝากใคร
ทำไมอ่ะ อยากใส่ แล้ว เธอล่ะซื้อไส้กรอกไปฝากใครนักหนาเนี่ย
เอาซื้อไส้กรอกไปเนี่ยเผื่อเฮียไม่อยู่ไง
จะ
อ๋อ ไม่มีอาหารกินก็เลยซื้อไส้กรอกไปกิน
ใช่ เอาไปตุน
เออ
มึงเอาไปกินหรือมึงเอาไปทำอย่างอื่น
คิดอะไรเนี่ยคิดอะไรกับเมียผมเนี่ย
คุณไปเลยอย่าไปยุ่งเฮ้ยไอ้ต๋องอย่าวางนะ
เฮ้ยเขาในร้านผม
อ๋อไม่เป็นไรเออ
คุณอย่ามายุ่ง
นี่น้องที่หน้าทีหลังอย่าทำแบบนี้นะวันนี้พี่ยกโทษให้
พี่อำนวยเนี่ยน่ารักที่สุดเลย
โอ้ย
คนรักกันชอบกันบางครั้งไม่ต้องแสดงอะไรออกแบบนี้ก็ได้อายคนอื่นเขา
เอาเหรอคะ อ๋อพี่อำนวยคะ
จ๋า
วิภามีจดหมายให้ด้วยค่ะ
แหมทำไมจะต้องส่งให้กันอย่างนี้พูดกันปากเปล่าก็ได้
เอาไปเถอะค่ะพี่อำนวยค่ะ
คืนนี้ว่างไหมอ่ะ
อืม
จะชวนไปกินดินเหนียว
เธอ
อะอะไรอะคะ ดินเหนียว
ดินเหนียวเจ็ดป่าช้า
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสมโอ
สนับสนุนโดยแป้งเด็กน่ารักคิสหอมกลิ่น sweet berry และ fresh ยาสีฟันสมุนไพรตามหมอจุฬาสูตร extra และสูตรดั้งเดิม
ค่ะ
คืนนี้ว่างไหมอ่ะ
อืม
จะชวนไปกินดินเหนียว เออ
อะอะไรอะคะดินเหนียว
ดินเหนียวเจ็ดป่าช้า
ไม่เอาอะค่ะ
ตามนี้นะจ๊ะ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
พี่ไปทำงานก่อนนะ โชคดีจ้ะ โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ นี่อะไรเนี่ย วางได้ยังไงทางเท้าเห็นไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณพี่อำนวยค่ะ
โอ้ไม่ต้องมาค้ามาขาแล้วพูดธรรมดากับฉันก็ได้
เออ
คือว่าเสียงเธอเนี่ยกับหน้าตาเธอมันไม่เข้ากันน่ะ
โอ้ พี่อำนวยอย่าดูถูกหนูสิคะเนี่ยเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูก็เก็บแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เก็บแล้วใครเอามาวางอ่ะ
ค่ะ ก็หนูมาวางเองละค่ะ
เอาเอามาวางทำไมอ่ะ
ขนจากข้างในออกมาข้างนอกอะค่ะ
อ้าวแล้วจะขนออกมาทำไม
อ๋อขนไม่ให้คนเห็นว่าในร้านมีของเยอะเลยหนูก็ขนกลับเข้าไปข้างในค่ะ
โอ้ยในร้านของเยอะอย่าว่าแต่ละของเยอะเลยคนยังไม่มีเลย
รู้ได้ยังไงคะ
เจเนี่ยนะจริงๆนะผมพูดตรงเลยนะอย่าหาว่าผมดูถูกเลยนะ
ทำไม
หน้าตาอย่างเจเนี่ยนะใครได้ไปทำเมียนะสวยทั้งชาติ
โอ้ ย ผู้ชายใจร้าย
สภาพแบบนี้นะสกปรกทั้งชาติ สภาพแบบนี้นะโสโครกทั้งชาติ
พอใจมึงหรือยังล่ะไอ้
เรียกควายปรับห้าร้อย
พี่ เดี๋ยวค่ะเห็นใจหนูสักคะ
เห็นใจใคร
ไม่เห็นอย่างเงี้ยเมื่อคืนหนูเพิ่งแตกเนื้อสาวรู้ป่ะ
แต่แล้วสาวยังไง
ก็หนูนอนได้ยินหนูแตกเนื้อสาวเสียงดังป้าตป้าเลยค่ะ
ท้องเสียหรือเปล่า
เออเดี๋ยวหนูก็เก็บแล้วค่ะเดี๋ยวลูกค้ารออยู่ข้างหลังค่ะ
ฮะ เก็บรีบเก็บ ลูกค้าบ้าบอแล้วไม่เห็นมีใครสักคน
มีสิคะ
รอทำอะไรกัน
เดี๋ยวเรียกลูกค้าเขาจะมารอตัดผมไงคะ
เออเรียกมา
เออลูกค้าขาออกมาข้างนอกก่อนค่ะเออมาช่วยเก็บของหน่อยค่ะเออเอาวางตรงนี้นะคะระวางนี้ค่ะ นี่ค่ะ
นี่นะครับโอเคนะครับ
มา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  เพียมหน่วยคะ
อะไรอีกครับพี่
เย้ นี่
ลูกค้าค่ะ
นี่ไอหมาปอมนี่ออกมาอีกแล้ว
นี่ที่เขามากันหลายคนเนี่ยไม่ได้ตัดหมดนี่นะคะ
ใครทำมั่ง
มีพี่คนนี้เขามาตัดขนคนเดียวค่ะ
ตัดขน
ค่ะ
โกนหนวด
ค่ะ
แล้วลุงมีปัญหาอะไร
เรียกลุงอีกแล้ว
ใจเย็นครับ
ไม่อยากเตะหมากลางวันน่ะ
อย่ายุ่งกับมันนะฮะ
ทำไม
ถ้ารู้ว่าพ่อเขาเป็นใครนะเดินขึ้นโรงพักไหนตำรวจลงมาทางโรงพักเลยพี่
เขามาฉีดปวกอ่ะ
พ่อเขาเป็นคนฉีดปลวกค่ะ
โอ้ยเหน็บมีพระพระองค์ไหนคุ้มครองมึงเนี่ยไอ้เตี้ย
พี่อย่าดูถูกลูกค้าหนูสิคะ
อยากรู้อยากรู้
เออ
ไม่บอกอย่ามาหลอกถาม
นั่นแหละ นี่ถามจริงทั้งวงเลยไอ้นี่เป็นมือกลองนะ
ค่ะ
มึงตีแฉ มึงตีถึงเหรอฮะ
จึงครับ
ถึงเหรอโอ้โหเรียนแบบวงฮันแนวเขา
อย่าว่าจะตีแฉเลยตีลุงก็ตีได้ครับ
โอ้น้ำมันบัก
โอ้โหเรียนแบบวงฮันแนวเขา
อย่าว่าจะตีแฉเลยตีลุงก็ตีได้ เอาปะล่ะ
เก็บชีวิตไว้กัดกับหมากูที่บ้าน
นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขนเข้าไปแล้วนะคะ
ให้มันขนเข้าไปเลยอย่าให้เกะกะฉันปรับเธอแน่นอนเลย
ค่ะค่ะค่ะ
ให้มันขนเข้าไป
เอาช่วยขนเข้าไปหน่อยนะคะ
แหม ทำเป็นวงฮันแนวที่ไหนได้กับกรรมกรจับตังนะพวกมึงเนี่ย
เบาหวานกระโดดไปตายแล้ว
ไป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 
เดี๋ยวฉันก็เก็บแล้วครับคุณอำนวย
ยืนห่างๆฉันเหม็น
โอ้คุณอำนวย
อย่าไปจับ
อุ้ย อะไรคันอะไรตรงนี้
อ๋อไหนไหนดูสิ
แล้วเจอกันนะคะ
จ้าเจอกันในจดหมายไอ้ ฉันไอ้นัดแกฉันมีเด็กแล้วอย่ากลับมาอย่าให้เห็นสกปรกนะเว้ย
ได้ค่ะ
ไปแล้วเว้ย
ทำไมไม่เคยเห็นไส้กรอกไงวะฮะ
ไอ้ไส้กรอกที่ทำยากมาก
จะไปยากอะไรเราก็เอาข้าวใส่เอาหมูใส่นะแล้วก็ยัดเข้าไปในไส้แค่นี้เองจะว่าไปแล้วนะประเทศเยอรมันนะเขาเจ๋งมากเลยรู้เปล่า
ยังไงอะ
คิดดูดิเขาเอาหมูเป็นตัวตัวเนี่ยนะใส่เข้าไปในเครื่องกดปุ่มปุ๊บมันจะพับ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 พักเดียวออกมาเป็นไส้กรอกเลยเว้ย
ไม่สู้แถวบ้านผมบ้านผมเจ๋งกว่านี้
บ้านเจ๋งขนาดไหนวะ
เอาเนื้อทั้งก้อนยัดเข้าไปในเครื่องกดปุ่มพับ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 รอเก้าเดือนเป็นเด็กออกมาพูดได้ด้วย
เฮ้ยไม่น่าจะเนื้อเป็นก้อนน่าจะเป็นมากกว่าวะ มีพับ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 
ว่าแล้ว กินไส้กรอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวเลี้ยงไส้กรอก
อ้าวเอออุ่นๆหน่อย
เอาสามไม้พี่
สามไม้
ครับผม
ได้สามไม้อืมอ่าเอาไปอืม
เนี่ยพี่
อะไร
ผมบอกว่าสามไม้
สามไม้ดิ
ก็นี่ไงสามไม้
ยังไง
นับดูดิกี่ไม้เนี่ย
สองสามเฮ้
นี่แสดงว่าไอ้นุ้ยโดนยายนิดกินตับแล้ว
มันจัดกูไปสามดอก
โอ้โห จัดสามดอก
เรียกไหม แม่นี่ ไม่ใช่แม่จ๋า
ผมมาตามหาพ่อครับ
พ่อชื่ออะไรพ่อหนู
พ่อผมชื่อทอง
ทองขายไส้กรอก